Drei.
สวัสดีจ้ะทุกคน เข้าป่าหยุดงานจ้ะวันเนี้ย พาเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ มาหาอะไรเหมือนเดิมๆซ้ำๆซากๆทุกครั้งจ้ะเพราะที่นี่มันมีแค่หน่อไม้ฝรั่งเห็ดมันปูแล้วก็หน่อไม้แค่นั้นจ้ะอย่างอื่นยังไม่มีเก็บจ้ะโอเคจ้ะเรามาดูกันว่ามันมีหรือเปล่าจะเจอแล้วจ้ะหนึ่งต้นจ้ะยาวๆ นี่จ้ะ ต้นแรกแหกหมัน นี่ต้นหนึ่ง
Drei.
Nicht normal wie wir wollen.
Jetzt. Hm.
จ้าทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะก็มาถึงท้ายคลิปแล้วจ้ะนี่จ้ะ ได้กำมือใหญ่ๆจ้ะพอผัดกินมื้อนี้จ้ะเดี๋ยวเราไปหาเห็ดต่อจ้ะ งามๆเลยจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ ก็ยังไงก็ รักคนเข้าป่าไปด้วยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ขอขอบคุณจ้ะที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาจ้ะ แค่นี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ดีใจสุดๆแล้วจ้ะ ก็ยังไงก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้ะ